สวัสดีครับ ได้ไหม มาไหม เป็นไงบ้าง เดี๋ยวรอดูก่อนมากันหรือเปล่า ใครมาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ โอ้ ข่าวร้ายแบตจะหมดด้วย ฮะ ฝากบอกเพื่อนๆด้วยเนาะ วันนี้จะมาคุยเรื่องเทรนด์ ของธุรกิจ Skincare กันนะครับ มาไหมครับ สวัสดีครับ คุณกล้วยไม้ สวัสดีครับ เพิ่งกลับมาจากทริปเนาะ ก็สภาพผมก็เย็นนิดนึง <laughs> นะครับ ผมเลยก็ไม่ได้ตัดขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่สุภาพเนาะ วันนี้ก็เป็นกันเองนะครับ วันนี้ผมจะมา อ่านให้ฟังดีกว่านะครับ ว่า report ของทาง Google ที่ประกาศออกมาเกี่ยวกับธุรกิจ Skincare เป็นยังไงเนาะ มันข้อมูลตรงนี้ผมมองว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะนั่งอ่านพร้อมทุกคนนี่แหละ ก็เพิ่งได้ดูเลยนะครับ ก็ได้ได้รับมานะครับ จาก ของ Google AdWords นะครับ อันนี้ข้อมูลเป็นข้อมูลที่ดีเลยล่ะนะครับ อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันก่อนเนาะ เข้ามาฝากทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ คุณวันวิภานะครับ เอ เมื่อกี้มีหลายคนที่ทักเข้ามา สวัสดีครับ คุณบิว ปาริตาเนาะ อังคณา สวัสดีครับ หลายๆคนนะครับ สวัสดีครับ คุณสุดารัตน์ สวัสดีครับ นะครับ โอเค นะครับ เอ หูฟังผมค่อนข้าง ดิ้นได้นะครับ ต่อไมค์เป็นพิเศษมา อ่ะ งั้นผมขอเริ่มเลยแล้วครับทุกคน อ่า สวัสดีครับ คุณพรณภา ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ Beauty Trend ของปี สองพันสิบเจ็ด ข้อมูลจากทาง Google AdWords นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเนี่ยนั่งดูนั่งอ่านพร้อมทุกคนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวในเพจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ เผื่อใครอยากดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ข้อมูลนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากนะครับ ผมก็ได้รับมาแล้วก็เนี่ยมาเปิดนั่งดูพร้อมทุกคน แล้วก็จะแชร์แนวคิดแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังนิดนึงสำหรับบางคนที่ยังไม่มีสินค้าหรือว่าทำมาแล้วระดับหนึ่งอยากจะทำยังไงต่อ แต่ก่อนอื่นนะครับ เป็นการช่วยเหลือกันนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆมานั่งดูด้วยเนาะนะครับ ผมจะเริ่มกันเลยง่ายๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าข้อมูลตรงนี้ครับทาง Google นะเดี๋ยวผมก็อ่านสดๆเลยนะครับ ก็คือว่าทาง Google เนี่ยเอาข้อมูลจากคนที่เสิร์ช นะครับ ส่วนใหญ่จะมาจากประเทศอเมริกา ฝรั่งเศส แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ มาให้พวกเราดูกันว่า เอ๊ะ จริงๆ เทรนด์ของธุรกิจของตัว เครื่องสำอางเนี่ย หรือ beauty ของเขาเนี่ย ที่เขามองว่า beauty เดี๋ยวค่อยบอกนะว่า beauty ของเขาเขานิยามว่าเป็นตัวไหนบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ไปสามารถไปดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดูว่าข้อมูลเป็นยังไง เขาบอกว่า ประเด็นเนี่ยข้อหนึ่งที่ได้กลับไปคือเขาต้องบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยสำคัญมากเนาะว่าตัวข้อมูลตรงนี้มันไม่ได้บอกว่าตลาดไทยจะเป็นยังไงนะเขาแค่จะพูดให้ดูว่าแต่ละประเทศเขาเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนไทยเลยก็ได้ แต่แค่ผมอยากให้เห็นว่าเทรนด์มันเป็นยังไงนะครับ ตัว Google ก็บอกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ตีความว่าถึงว่าเออมันจะเป็นอย่างนั้นทุกประเทศ เพราะ สาม ประเทศที่เขาว่าไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอเมริกาหรือฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงกันซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันก็แตกต่างกันหลาย culture หลายนิสัยหลายประเทศอะไรเงี้ยครับ ก็ดูมันแตกต่างกันนะครับ แล้วก็วิธีการคำนวณนะครับ Google จะดูจากคนที่ search เข้าไปในแต่ละช่วงเวลา แล้วก็ตัดไอ้ช่วงเกี่ยวกับ seasonal ออก คือพยายามเอาเรื่องเหตุการณ์ที่ส่งผลต่อการขึ้นลงเยอะๆ พยายามปรับให้มันเฉลี่ยเท่ากัน คือง่ายๆ คือเขาจะบอกว่าข้อมูลตั้งแต่นะครับ September สองพันสิบสี่ ถึง September สองพันสิบหก เนี่ยเขาสามารถเขาเขาพยายามปรับแล้วว่าเอาข้อมูลที่เป็นจริงที่ไม่ได้เกิดผลกระทบจากข่าวสารมาเป็นการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะมาพูดให้นะครับ แล้วก็มันจะแบ่งเป็นหลาย ๆ part เนาะ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้ฟังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งท้ายใต้ลิงก์นี้ไว้ให้เป็นลิงก์ไปดาวน์โหลดนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ ต้องบอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าข้อมูลตรงนี้มาจากทาง Google นะครับ Google AdWords นะครับ ซึ่งเขาวิเคราะห์มาจากทางฝรั่งเศส แล้วก็อเมริกา แล้วก็ญี่ปุ่นเนาะ กับเทรนด์ด้าน beauty นะครับอ้าวสวัสดีครับคุณเลเซอร์นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ดีแหละ ให้พวกคุณกลับไปประกอบความคิดว่าจะทำสินค้าตรงไหนนะครับได้นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันตรงนี้ครับ มันจะถูกแบ่งเป็นหก หกหมวดหมู่นะครับเขาจะพูดอย่างนี้ เขาเรียกว่า sus อันที่หนึ่งเขาเรียกว่า sustain riser นะครับ sustain riser แปลว่าอะไร แปลว่าตัวที่มันค่อยๆโต ค่อยๆโตนะครับ โตไปเรื่อยๆ แบบผมเรียกว่าอะไรอะแบบมั่นคง อันนี้เป็นแบบหนึ่ง อีกอันนึงเขาเรียกว่า seasonal riser คืออะไร คือขึ้นขึ้นลงลงครับตามตาม season แต่ก็ยังเป็นเทรนที่ขึ้นอยู่นะครับ อีกอันนึงก็คือ rising star rising star คืออยู่ดีมาแบบปุ้งขึ้นมาเลย คือคนที่แบบฮิตมาเลยนะครับ อันนี้คือเป็น rising star อันนี้คือขาขึ้น ขาลงก็มีนะ มีขาลงคือ sustain decliner คือค่อยๆตก ค่อยๆตก ค่อยๆตกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มี seasonal decliner คือตกตามช่วงเวลาก็ตกอยู่ดี ก็ตกอยู่ดี ก็ตกอยู่ดีนะครับ แล้วก็ falling star falling star คือขึ้นไปจุด peak แล้วแล้วก็ตกกลับมาอันนี้ก็จะมีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็น หก หมวดหมู่นี้เดี๋ยวผมจะพยายามเตรียมให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เราจะมาเล่ากัน โอเค มาดูกันครับ ตรงนี้ว่าตลาดอเมริกาเริ่มเลยเนาะว่าไอ้ที่ผมบอกว่า sustain sustain riser เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็น keyword เนาะ Epsom Salt Bath นะครับ แล้วก็ Dead Sea Mud Mask นะครับ แล้วก็ Apple Cider นะครับ Vinegar Bath แล้วก็ Korean Skin Care อันเนี้ยหลักๆนะครับที่เป็น Sustain Riser ในอเมริกานะครับ อันนี้คือขาขึ้นเนาะ ต้องจำไว้นะ ขาขึ้นมันมี สาม แบบนะ ขึ้นแบบขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นตามฤดูกาล แล้วก็แบบโหซูเปอร์สตาร์มีอยู่ สาม แบบ ไอแบบที่ขึ้นตามฤดูกาลมีอะไรบ้าง มี bath bomb มี face mask มี aloe vera plant มี ดี ไอ วาย face mask นะครับ แล้วก็มี face brush organic castor oil vegan chapstick อะไรเงี้ย ก็จะค่อยๆขึ้นเป็น seasonal เนาะ แล้วก็ rising star เลย มี charcoal mask นะครับ peel off face mask sheet mask นะครับ bath bomb with rings นะครับ แล้วก็ twenty-four K Gold Mask charcoal for skin อะไรเงี้ย นี่คือของตลาดอเมริกานะครับ ที่ขึ้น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 นะครับ ก็คือใครที่อยู่ในหมวดหมู่นี้ผมส่วนตัวผมวิเคราะห์นะ ของอเมริกาเนี่ย มันจะโฟกัสเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ที่ไปใช้ในการอาบน้ำกับมาสก์เป็นหลัก อ่ะคิดอย่างนี้ใครจะเจาะตลาดอเมริกานะ ออร์แกนิก ขายเกี่ยวกับพวกอาบน้ำหรือพวกมาสก์ผมว่า work เลยทีเดียวละแล้วก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบละ ซึ่งไอ้นี้มันก็มีตั้งแต่เป็นเรื่องของ เกลือเนาะ Epsom นะ แล้วก็พวกโคลนต่างๆ จากที่ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็มีแอบ search คำว่า Korean skincare ด้วยนะ คนอเมริกาเนี่ยโอเคใช้ได้เลยนะครับ ก็ก็เป็นตรงนี้ นี่คือเป็น ยู เอส ที่มันขาขึ้นเนาะ แล้วทีนี้บางคนอ่ะกำลังเพิ่งทำเลย หรือว่าอะไรเงี้ยจะส่งไปอเมริกาเลยมาดูกันไหมว่าอันไหนที่มันเริ่มลงลงละลงลงละอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มาดู Olive Oil ไอเนี้ยเริ่มลงละนะครับ แล้วก็ Homemade Facial Manuka Honey Acne นะครับ Salicylic นะครับ Acid Product Sulfur นะครับ Homemade Facial นะครับ ไอที่ผมว่ามันกำลังกำลังเริ่มเริ่มตกเนี่ยจะเป็นพวกเกี่ยวกับ ใช้พวกสารเคมีมาทำเป็นวัตถุดิบอะไรพวกเนี้ยเท่าที่ผมสังเกตนะมันจะค่อยๆตกแล้ว แล้วก็จะมีไอ้นั้นเมื่อกี้คือ sustain decliner ที่ผมบอกคือมันลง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 แล้วนะครับ แล้วก็มี seasonal decliner คือลงเป็นจังหวะนะครับ ค่อยๆ ลงเป็นช่วงช่วงช่วงก็จะมีเกี่ยวกับ almond oil for skin homemade foot soak นะครับ homemade body butter lemon sugar scrub นะครับ kojic acid cream facial scrubber homemade body wrap นะครับ แล้วก็ honey face wash นะครับ อะไรพวกนี้ก็คือค่อยๆตก ค่อยๆตกละนะครับ แล้วก็ ตกเลย คือขึ้นมาแล้ว แล้วก็ตกไปแล้วนะครับเขาเรียกว่ามี keyword ว่า skin bleaching seaweed lotion baking soda under eye coconut oil body wrap สำหรับคนที่เพิ่งมานะครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ เรากำลังพูดถึงเทรนด์ที่ผมได้มาจากทาง Google นะครับ ก็หลายๆคนอาจจะเข้าไปดูในเว็บได้เหมือนกันเหมือนกันนะฮะ จาก Google ว่าเทรนด์เป็นยังไง ดูจากคำ search นะครับ ของประเทศอเมริกา ฝรั่งเศส แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยผมพูดไปละที่เมื่อกี้ผ่านมาเผื่อใครไปทวนดูว่าไอ้ขาขึ้นเนี่ยมียังไงมีตัวไหนบ้าง มันมีขาขึ้น สาม แบบ แบบที่ค่อยๆขึ้นนะครับ อันนี้คือ อันที่หนึ่งอันที่สองคือขึ้นเป็นช่วง season นะครับขึ้นเป็นคลื่นอย่างเงี้ยกับอันนึงคือขึ้นแบบเป็นแบบโหดาวเด่นมาเลยอะไรเงี้ยก็พูดไปละแล้วก็ตอนเนี้ยที่อเมริกาไอ้เมื่อกี้ผมพูดละอเมริกาขาขึ้นเป็นยังไงถัดมาผมพูดอเมริกาขาลงมาแล้วเป็นยังไงผมก็วิเคราะห์ทางขาลงคืออเมริกาตอนนี้พยายามไม่ค่อยให้ความไม่ค่อยให้ความสำคัญดีกว่าหรือว่าพยายามหลีกเลี่ยงละของที่ทำจากสารเคมีต่างๆอะไรพวกเนี้ยนะครับไอ้นี่คือเป็นอย่างเช่นตัว เนี่ย keyword ที่มันค่อยๆลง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 ของของตัวอเมริกาเนี่ยจะเป็นภาพนั้นนะครับแล้วก็ทวนกลับไปคือขาขึ้นเนี่ยของอเมริกาก็จะเป็นภาพที่เป็นค่อนข้างออร์แกนิกมากเรื่องของการอาบน้ำแล้วก็มาร์กแล้วก็อะไรพวกเนี้ยจะเยอะหน่อยเนาะอ่าแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวใครที่ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ให้ไปดาวน์โหลดได้อันนี้ข้อมูลได้มาจาก Google เนาะนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับคุณสุริยาคุณหยุ่นนะอีกคนหนึ่งนะฮะสวัสดีทุกคนครับแล้วก็โดยสรุปเนี่ย keyword ที่ผมว่าฮิตฮิต peak peak เลยตอนนี้ของทางอเมริกามีอะไรนะครับก็จะมี vegan soap vegan skincare vegan vegan chapstick face wash นะครับ vegan lotion vegan body wash นะครับไอ้พวกที่เนี่ยแหละฮะเป็นวีแกนทั้งหลายนะครับก็เป็นเทรนด์ที่อเมริกาตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าเอ้ยจริงๆวีแกนเนี่ยมันไม่ใช่สำหรับในการทำอาหารนะมันสามารถมีเป็นเป็นตัวของ beauty ได้ไอเนี้ยถ้าแบรนด์ที่ผมชอบที่สุดก็คือยี่ห้อ Lush นะครับก็คือไอเนี้ยลองไปดูได้นะครับสาวๆน่าจะอินกว่าผมแหละนะครับผมก็ศึกษาทางธุรกิจทางการตลาดไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็บอกก็ work นะมีลูกค้าที่เราทำให้นะของ Vcommerce สร้างแบรนด์ให้เครื่องสำอางที่เป็นฝั่งแบบนี้เป็นวีแกนนะครับทำในประเทศไทยก็ขายดีระดับหนึ่งแต่พอส่งออกต่างประเทศโอ้ยอดขายแบบดีมากเลยนะครับก็สามารถทำได้สวัสดีครับคุณบุตรสลินพี่กิ๊กนะครับคุณวิลาวันสวัสดีครับอ่ะต่อเนาะเมื่อกี้เป็นเรื่องของอเมริกาละกลับมาเป็นเรื่องของฝรั่งเศสบ้างฝรั่งเศสอีกมุมหนึ่งต้องบอกนี้ keyword ตรงนี้ของฝรั่งเศสเขาใช้ภาษาฝรั่งเศสนะซึ่งผมอ่านไม่ออกพูดตรงๆแต่ว่าทาง Google มีคำแปลให้ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณดาวน์โหลดไฟล์นี้ไปเนี่ยคุณอย่าไปทำ keyword ไปโปรโมทที่ฝรั่งเศสด้วยภาษาอังกฤษนะเขาใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสกันไอ้นี้ต้องฟังย้ำดีๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะพูดให้แค่คำแปลแต่เวลาคุณทำจริงๆคุณต้องทำเว็บไซต์ทำ keyword ต่างๆให้เป็นภาษาฝรั่งเศสอยู่ดีโอเคนะนะครับโอเคทีนี้ฝรั่งเศสที่กำลังขึ้นเลยมีอะไรบ้างมี organic coconut oil นะครับแล้วก็ organic aloe vera gel นะครับแล้วก็ derma roller organic argan oil นะครับ organic castor oil aloe vera cream แล้วก็ face exfoliant นะครับไอ้นี่คือแบบขึ้นเลยเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็มี ที่ขึ้นเป็นช่วงๆ ก็มี Face Mask นะครับ Aloe Vera Gel Facial Brush นะครับ แล้วก็ Peel Green Clay นะครับ Putic นะครับ Anti Cellulite Oil อะไรประมาณนี้ ผมว่าที่กำลังขึ้นเลยหนักๆเนี่ย เป็นพวกถ้าเกิดตอบโจทย์ฝั่งคนไทยนะนะครับ คือเรื่องของตัว coconut oil นะครับอันนี้ก็ก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Rising Star เลยนะครับ ก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับ Black Head Mask นะครับ แล้วก็ Black Mask Bath Ball Organic Jojoba Oil Charcoal Mask นะครับ Charcoal Face Mask อันนี้คือเป็น Rising Star ที่กำลังขึ้นเลยนะครับ ก็สรุปฝรั่งเศสนะครับ ก็ เน้นเป็นตัวเกี่ยวกับพวกมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็น นะครับมี oil อ่ะต่างกับเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้จะเป็นมาร์กเยอะอเมริกาจะเป็นมาร์กเยอะไอ้นี่ตัวของอเมริกาจะ search พวกเรื่อง oil เยอะ แล้วก็จะมีพวกของเรื่อง blackhead mask พวกสิวหัวดำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ black mask อะไรพวกเนี้ย charcoal ที่เป็นที่ตอนเนี้ยอเมริกาจะสนใจเอ้ยโทษฝรั่งเศสจะสนใจมากไอ้ที่เป็นวัตถุดิบที่ทำจากพวกสีดำๆอะไรพวกเนี้ยนะครับ เป็นยังไงบ้าง อ่ะเมื่อกี้สามอย่างคือไอ้พวกขาขึ้นเนาะถัดมาเป็นขาลงละโอ้อันนี้แสดงความเสียใจกับหลายๆคนด้วยนะครับในเมืองไทยทำเยอะมากเลยคือ บี บี ครีมอันนี้คือเริ่มเริ่ม decline ละนะครับแล้วก็มี Argan Oil for Acne ก็เริ่มลงละ Hazelnut Oil Acne เริ่มลงละ Moisturization for Skin ก็เริ่มลงละ ดี ดี Cream ก็เริ่มลงละนะครับแล้วก็ไอ้พวกที่ค่อยๆลงตาม season ก็มี Lemon for Skin Aloe Vera Stretch Mark นะครับ Mark อันนี้สะกดผิดด้วยนะแล้วก็หมายถึงว่าไอ้คนที่ search เนี่ยมันมันพิมพ์ผิดด้วยนะก็มีด้วย แล้วก็มี Homemade Tanning Oil อ่ะไอ้พวกคนฝรั่งเศสบางคนก็อยากให้ผิวแทนผิวอะไรเงี้ยก็ลดลงนะครับ แล้วก็มี Body Scrub นะครับ แล้วก็มีตกเลยมี Donkey Milk Soap นะครับ In Shower Self Tanner นะครับ Organic Donkey Milk Copaiba Oil แล้ว Ostrich Oil Snail Base Cream Orange อ่าฝรั่งเศส Snail ตอนนี้ตกแล้วนะครับ เรื่อง Snail ตกแล้ว แล้วก็ไอตัวที่ผิวแทนเริ่มตกแล้วนะครับ แล้วก็ บี บี ครีม ดี ดี ครีมตกละ อันนี้ผมพูดได้เลยว่าของไทยใครอยากจะไปเปิด ยุโรปไปฝรั่งเศส ไอ้พวกนี้คือสิ่งที่ตกละนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยเอ้ามีคนทำ charcoal ด้วยเยี่ยมครับ แล้วก็มีมีคนบอกทำ lip balm อ่ะก็โอเค แต่ในนี้ยังไม่ได้พูดถึง lip balm ชัดเจนนักตัวเลขยังไม่ค่อยมีเยอะนะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับข้อมูลตรงนี้ผมก็บอกว่าผมก็ได้มาจากทาง Google เนาะมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการบอกตลาดว่าเทรนด์จากการ search นะครับตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก เป็นอย่างไรนะครับ อ่ะนะครับ ถัดมาอันนี้มาเปิดดูด้วยกันเลยนะ มานั่งแปลนั่งอ่านให้ฟังสดๆกันเลยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับสำหรับหลายคนที่เพิ่งเข้ามาเนาะมาอาจจะกลับเดี๋ยวเดี๋ยวพอจบแล้วไปย้อนดูได้แล้วผมจะทิ้งลิงก์ให้ดาวน์โหลด มาดูประเทศที่ทุกคนรอคอยกัน ญี่ปุ่นอ่าเดี๋ยวเล่นกันหน่อยดีกว่าในที่นี้คือใครคิดว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นเมืองแห่งธุรกิจเครื่องสำอางบ้างครับ อ่ะกดไลค์หน่อยอ่ะหรือว่ายกมือหน่อยครับ มีไหมในนี้ มีไหมอ่ามาดูกันหน่อยสิ ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเลือกอันไหน เป็นแบบประเทศแห่งเครื่องสำอางเลยอะไรอย่างเงี้ย มาแชร์กันนะไม่มีถูกไม่มีผิด มีไหม กดไลค์กันหน่อย โอ้ไลค์เต็มเลยทีนี้ไม่รู้เลยใครคอมเมนต์ดีกว่าไม่รู้เลยใครไลค์บ้าง คอมเมนต์ดีกว่าเออเกาหลีมีเกาหลี เกาหลี เกาหลีอ่ามากันใหญ่ละอ่ะใครเกาอ้าวไม่ใช่เกาตอบญี่ปุ่นหรือเกาหลีครับคุณมาวิภาอ่ายกมือยกมือกันหมดเลยเกาหลีหรือญี่ปุ่นอ่าคุณเบลก็มาโอ้คนนี้คนเก่งอยู่แล้วอ่าเกาหลีโอเคแต่ข้อมูลตรงนี้มาจากญี่ปุ่นนะโอเคน่าจะเกาหลีไม่มีผิดไม่มีถูกส่วนตัวผมผมมองว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็ผมมองว่าเป็นเกาหลีนะที่เป็นค่อนข้างมี movement เยอะในอุตสาหกรรมของทางด้านความงามเนาะไปเกาหลีนี่คือโอ้โหเดินสามวันไม่หมดอ่ะดูนู่นนี่นั่นนะครับไม่หมดเลยเกาหลี แต่ข้อมูลตรงนี้จากการ search ตรงนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องมาพูดกันก่อนไม่มีผิดไม่มีถูกคุณก็บอกญี่ปุ่นก็ได้เกาหลีก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดตลาดที่ Impact กับประเทศไทยผมว่าเกาหลีนะครับ Impact กับประเทศไทยมากเกาหลีแน่นอนเอ่อโอเคมาพูดกันก่อน Sustain Riser คือขาขึ้นเรื่อยๆของญี่ปุ่น นะครับจะไม่เหมือนสองประเทศนั้นเลย นะครับเป็นเรื่อง cleansing แทนเฮ้ยตกใจไหม cleansing ถัดมา face roller แล้วก็ all in one gel makeup remover sheet mask facial foam water peeling carbonate cleansing อันนี้คือที่ค่อยๆขึ้นนะของญี่ปุ่นแล้วก็ seasonal riser นะครับ enzyme face wash whipping lotion wiping lotion นะครับแล้วก็ whitening cream sake lotion black bead tweezer clay mask whitening mask feminine zone care นะครับแล้วก็ไอที่ขึ้น top top เลยมี hot cleansing carbonate face wash นะครับพอ cotton swab นะครับ cleansing balm handmade soap lip oil อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้คือข้อมูลตรงนี้โดยสรุปผมว่าตลาดญี่ปุ่นเน้นเรื่อง cleansing เยอะมาก อ่าอาจจะ เพราะเป็นประเทศที่มีขาย makeup เยอะคน makeup เยอะ ก็เป็นไปได้ข้อหนึ่งแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือมีเรื่องของการ all in one ต่างๆนานานะครับเอ่อมี all in one gel อันนี้ขายดีแล้วก็มี พวกอุปกรณ์ที่มีเรื่องเทคนิคเข้ามาเล่นละนึกออกไหมครับเป็นพวก face roller มันเป็นเครื่องแบบทำความสะอาดหน้านึกออกไหมคือคือจะมีความเป็น machine มากขึ้นแล้วมันจะไม่ใช่ครีมอย่างเดียวละมันจะมีตรงนี้บ้างมีแต่มี roller มีเป็นเป็นเครื่องอะ บางคนจะมีเครื่องเย็นเคยเคยทำหน้าอะไรไหมที่จะมีบอก ไอ พี แอล อะไรอย่างเงี้ยแต่คงยังไม่ถึงขั้นที่เป็นเลเซอร์นะ ยังไม่ถึงขั้นเป็นเลเซอร์นะครับแต่จะเป็นขั้นแบบตัวที่มีเครื่องมาช่วยผลักช่วยใช้งานให้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมาตรงนี้ ถัดมานะครับแล้วพวกที่เออเขาเรียกว่าอะไรตกลงลดลงเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีเป็น Hand Towel Face Wash นะครับ Sheer Rice Bran Beauty Egg White Face Wash Slim Face Corset Effect นะครับ Facial Muscle Training นะครับ แล้วก็ไอ้พวกลดลงอีกนะครับ Face Fat นะครับ Horse Oil Body Butter Jojoba Oil Acne Sunscreen Cleansing Salt Mass Massage นะครับ Tofu Cream อะไรพวกนี้ก็ก็ค่อนข้างลดลงละอ่ะสังเกตจากส่วนผสมนะนะครับ ที่ผมสังเกตก็คือว่าตรงนี้ก็จะเริ่ม decline ลงละเนาะเนี่ยมีคนบอกว่าชอบมากเลยแปรงล้างหน้า จริงๆอ่าหลายๆคนถ้าเกิดไปไปอย่างซาซาไปฮ่องกงอะไรพวกนี้ไอ้พวกที่เป็นเป็น beauty gadget ก็เข้ามาเยอะมากแล้วนะนะครับก็ก็ไปดูได้อ่า top trend ของญี่ปุ่นเมื่อกี้มีคนพูดถูกส่วนใหญ่เทรนด์ตอนนี้จะเป็นเรื่อง cleansing ทั้งหมดเลยนะครับของญี่ปุ่นนะจะเป็น cleansing นะครับ cleansing หลังจากแต่งหน้าอันนี้หมดเลยหลายรูปแบบนะครับแบบมีคาร์บอเนตหรือว่าเป็นโฟมล้างหน้าหรือเป็น cleansing เป็นเป็นเอ่อมี cleansing เป็น balm ด้วยนะครับก็ก็จะเป็น feel นั้นเลยนะครับของญี่ปุ่นเนาะอ่ะถึงตรงนี้หมด part แรกแล้วนะครับก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับทวนกันเมื่อกี้ผมพูดถึงสามประเทศเลยเนี่ยเทรนขึ้นเทรนลงของอเมริกาเป็นยังไงนะครับของฝรั่งเศสเป็นยังไงของญี่ปุ่นเป็นยังไงผมว่าสามประเทศนี้มันบ่งชี้ถึงตลาดเกือบจะทั้งโลกได้เลยนะคืออเมริกาบ่งบอกถึงโอ้ยโซนอเมริกานะครับหมดเลยนะครับฝรั่งเศสบ่งบอกถึงยุโรปได้เลยญี่ปุ่นผมว่าบ่งบอกถึงเอเชียได้ระดับหนึ่งเลยนะถึงเรื่องของวันข้างหน้าแล้วจริงๆตลาดไทยจะเป็นอย่างไรหรือแม้แต่เกาหลีเองจะเป็นยังไงคนในโซนนี้เป็นยังไงผมว่าญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นประเทศผู้นำเหมือนกันแหละของของธุรกิจด้านตรงนี้นะครับอ่ะมาดูกันต่อแล้วจริงๆเนี่ยเออเป็น part ที่สองนะครับมันเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างเขาพูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะตอนนี้เราต้องรู้ละเรื่องอะไรบ้างของตอนนี้ตลาดตอนนี้ apply ใช้ในเมืองไทยได้ดีเลยล่ะเรื่องนี้นะครับแล้วก็อะไรที่เราควรจับตามองบ้างของวันข้างหน้าเนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ให้พวกเราหน่อยนะครับให้ผมเนาะแล้วก็ให้ทีมงาน Vcommerce หน่อยจะได้หาข้อมูลดีๆมาบอกต่อกันอันนี้ข้อมูลนี้ผมได้มาจากทาง Google นะครับก็ต้องขอบคุณ Google ด้วยนะครับที่เขาเรียกว่าแจกจ่ายข้อมูลดีๆเหล่านี้มาให้นักธุรกิจทุกคนนะครับผมก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงหนึ่งแหละที่มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะต้องขอบคุณ Google มากๆนะครับที่ได้ข้อมูลตรงนี้มาให้ให้พวกเรานะครับธีมอย่างแรกเลยตอนนี้หนีไม่พ้นครับสามประเทศนี้พูดถึงเรื่องมาสก์กันอย่างหนักมาร์กอะไรบ้างนะครับอเมริกาฝรั่งเศสญี่ปุ่นนะครับก็จะมาร์กทั้งหลายทั้งแหล่แหละเนี่ยนะครับก็คือเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าเทรนด์เลยนะครับของประเทศเหล่านี้นะครับ เทรนด์เติบโตขึ้นเยอะมากครับ ตั้งแต่ สองพันสิบ ถึง สองพันสิบหก กราฟโตขึ้นเยอะมากนะครับ เรื่องมาร์กนะครับ แล้วก็ มาร์กอะไรในแต่ละประเทศที่สนใจ ก็ผมอ่านวิเคราะห์เลยนะครับ อย่างแรกมาร์กแก้เรื่องสิว นะครับ ตอบโจทย์มาก สามประเทศนี้สนใจเหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นมาร์กเรื่องของเอ่อผิวมันความมันของหน้านะครับ อันนี้คืออเมริกากับฝรั่งเศสจะ worry เรื่องนี้ นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของผิวแห้ง อเมริกาจะสนใจเรื่องผิวแห้ง นะครับ อเมริกาฝรั่งเศสจะคล้ายกัน เริ่มจากสิว แล้วก็คุมความมัน แล้วก็คุมความแห้งเหมือนกัน แต่ญี่ปุ่นหรือหรือตัวอย่างที่เป็นเอเชียจะต่าง จะเริ่มจากสิวก่อน แล้วค่อยเริ่มเป็นความขาว แล้วค่อยเริ่มถึงการบำรุงผิว แล้วก็เป็นเรื่องของความหมองหม่นหมอง อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เป็นตลาดใหญ่เหมือนกัน อ่ะพี่อะไรนัทชนนก็เยี่ยมครับ พูดบอกว่าสิวปัญหาใหญ่ของโลกจริงครับ ส่วนใหญ่บางคนไปทำเรื่องความขาวกันหรืออาหารลดน้ำหนักกันไม่ผิด แต่ก็มีกลุ่มสิวอีกกลุ่มหนึ่งนะ ที่มีคนเขาสนใจเยอะมาก อย่าง Vcommerce เองก็เคยทำหลาย ๆ ตัวให้ลูกค้าเนาะที่เป็นเจลแต้มสิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ค่อนข้าง success นะ ลูกค้าที่เราทำก็ขายเดือนหนึ่งก็ได้เยอะพอสมควรละอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะก็จะมาพูดถึงเรื่องอเมริกาครับ อเมริกาก็จะมาพูดถึงเรื่องม้า อันนี้ผมก็บอกไปละ อันดับหนึ่งเลยอเมริกาสนใจเรื่องสิว นะครับ สิวหัวดำ ความมัน ความแห้งนะครับ แล้วก็ความกระจ่างใส อ่า อันนี้คืออเมริกา นะครับ ฝรั่งเศสนะครับ สิวเหมือนกัน แต่เรื่องสิวหัวดำก่อน แล้วก็เรื่องสิว อ่า ความมัน ความแห้ง แล้วก็ anti aging อ่า ฝรั่งเศสเริ่มรู้สึกว่า เอ๊จริง ๆ ฉันไม่อยากแก่ละ ที่ผ่านมาก่อนอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเรื่อง anti aging เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ฝรั่งเศสเริ่มพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นละนะครับ โอเค และญี่ปุ่นล่ะ ญี่ปุ่นก็เป็นเรื่องสิวเหมือนกัน แต่ถัดมาเป็นเรื่องความขาวนะ แล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อเรื่องการบำรุงความ sensitive แล้วก็อันหนึ่งคือไม่หม่นไม่หมองอะไรอย่างเงี้ยครับ ญี่ปุ่นก็จะพูดถึงเรื่องนี้เยอะพอสมควรเทรนด์ของเขานะ นะครับ ถัดมาเขาพูดถึงเรื่อง ingredient ละ ส่วนผสมโอ้เยอะมากนะครับ ในเมืองไทยไม่ได้มีแต่ snail นะ ไม่ได้ไม่ได้เอ่อทั้งโลกมันก็สนใจอย่างอื่นด้วยนะครับ เยอะมากเลยตรงนี้นะครับ อย่างเช่นอเมริกาสนใจมี clay aloe vera charcoal gold cocoa butter baking soda apple cider tea tree นะครับ mud อะไรอย่างเงี้ยก็เยอะ egg ส่วนใหญ่เป็นส่วนผสมของอาหารมาทำได้นึกออกไหมฮะหรือว่าฝรั่งเศสก็จะมีอะโลเวล่านะครับ แล้วก็ coconut oil นะครับ hyaluronic acid นะครับ donkey milk jojoba white clay vegetable oil avocado snail ยังพอมีอยู่นะครับ แต่ญี่ปุ่นอีกทางเลยครับ จะมีเอนไซม์นะครับ ceramide นะครับ แล้วก็วิตามินซี water clay สาเก อะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งที่เป็น ingredient นะครับ top hit ของแต่ละประเทศเหล่านั้นนะครับ ทีนี้จะมาดูรูปแบบว่าแต่ละประเทศเนี่ยเอ่อ product ที่เป็น top top ที่เขา search เนี่ยมีอะไรบ้าง อเมริกาจะเป็นมาสรูปแบบเป็นมาสแล้วค่อยเป็นเรื่อง soap แล้วก็เป็นโลชั่น แล้วก็เป็น oil แล้วค่อยเป็น scrub นะครับ แต่ส่วนฝรั่งเศสนะครับก็ยังมีเป็นเจล เป็นครีม เป็น soap เป็นมาสแล้วก็เป็น oil นะครับ ส่วนญี่ปุ่นจะเป็น face wash แล้วก็เป็นมาสเป็น cleanser เป็น liquid แล้วก็เป็นครีมนะครับ อันนี้คือของญี่ปุ่นเนาะ ทุกคนที่เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆด้วยเนาะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน Vcommerce นะครับ อ่าแล้วก็ปัญหาที่เขา concern เรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็อเมริกานะครับก็มีข้อแรกเป็น healing นะครับ แล้วก็มี scar แล้วก็มี detox ฝรั่งเศสก็จะเป็น acne dark circle stretch mark ญี่ปุ่นนะครับก็มี pore นะครับ แล้วก็ darkening อ่า blackhead นะครับ แล้วก็ scar อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูได้นะ พวกนี้ผมก็อ่านให้พวกคุณฟังนี่แหละ แล้วก็วิเคราะห์เพิ่มเติมให้ด้วยดูสดๆเลยนะครับ จากได้ไฟล์นี้มานะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาหลักๆให้ ตรงนี้ผมพูดไปละ แล้วก็สำคัญเลยเทรนด์ตอนนี้สำคัญมาก คือเรื่องของการเอา device เข้ามานะครับ เข้ามาประยุกต์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นธีมใหม่ๆ ที่ต้องมามามาดูนะครับ เช่นอะไรบ้าง body brush face scrubber face cleansing brush อะไรพวกเนี้ยก็จะมาเล่นได้นะครับ เกี่ยวกับหน้าเกี่ยวกับตัวที่เอาเครื่องมามาทำให้สะดวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ช่วยได้ ใครที่คิดไม่ออกคิดถึงแปรงฟันไฟฟ้าไว้ก่อนครับ แต่มันใช้กับหน้าละ ใช้กับตัวใช้กับหลังอะไรเงี้ย มันก็เริ่มเอามาใช้เป็น brush ละ เทรนด์มันเยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะฝรั่งเศสเนี่ยนำเลยนะ ญี่ปุ่นเนี่ยค่อยๆ คืบคลาน ค่อยๆ โตขึ้นมานะครับ ถัดมาอีกธีมหนึ่งคือเป็นเรื่องของ ดี ไอ วาย นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็เทรนด์เยอะเหมือนกันนะครับ ที่ให้ ดี ไอ วาย ทำเองนะครับ แล้วก็พวกอาบน้ำต่างๆ bath bomb ไอ้นี่คือคือเป็นเรื่องที่สำคัญเลยของของพวกอเมริกาและฝรั่งเศสต้องบอกงี้ คือคนเอเชียอย่างคนไทยอาจจะไม่เยอะเนาะที่ที่อาบน้ำแบบมีเขาเรียกว่าอ่างอาบน้ำแหละแปลง่ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็สนใจเรื่อง bath bomb เยอะมากนะครับ อืมสุดท้ายเทรนด์สุดท้ายนะครับ คือเรื่องของผู้ชาย อ่าอันนี้เริ่มพูดละ เช่นอะไรไหมเอาเรื่องเนี้ยผู้ชายสนใจว่าทำยังไงให้หน้า slim ขึ้น เออ นี่ผมก็สนใจเหมือนกัน Men Lotion Beautiful Skin for Men How to get a thin face for men อะไรอย่างเงี้ย How to make your skin more beautiful for men ฮะ How to lose face fat for men Men Facial Cleansing อ่ะเนี่ยผู้ชายสนใจอย่างนี้ผมก็สนใจนะแต่ผมไม่ได้ search ไม่กล้า search นะครับแต่ก็คนทั้งโลกมันบ่งบอกแล้วไอ้ผู้ชายก็สนใจเรื่องพวกนี้นะครับเหมือนกันตอนนี้ผู้ชายก็เริ่ม search ของพวกความงงความงามเยอะขึ้นนี่ก็เป็นตลาดอีกใหญ่พอสมควรนะไอ้นี่ผมขอวิเคราะห์อย่างนี้อย่างเช่นเอ่อคนที่เล่น Facebook ในประเทศเนี่ยโอเค สี่สิบล้านคนสี่สิบกว่าล้านคนละวันนี้อย่างเงี้ยแต่ผมบอกว่าเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ ครึ่งครึ่งเป็นผู้ชาย และผู้หญิงไม่ต่างกันมากทีนี้ ตลาดผู้ชายก็มีหลายกลุ่มเนาะผู้ชายที่ไปเล่นกีฬาเขาก็ concern เรื่องผิวหนังนะ ผมเห็นหลายๆคนมีทำนี้ตลาดผิวหนังผู้ชายเล่นกีฬาเช่นบางคนกลัวสิวที่หลังสิวขึ้นที่แบบเออร่มผ้าหรือว่าแบบหน้าเป็นสิวแพ้เหงื่ออะไรเงี้ยก็มีกลุ่มที่ concern เรื่องพวกนี้และซื้อซื้อสินค้าแพงด้วยนะหรือว่าเป็นเพศที่สามอะไรเงี้ยเขาก็ต้องการการดูแลตัวเองเยอะมากอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยคุณณชนนท์พูดจริงนะประมาณนั้นนะครับก็ก็เขาก็สนใจเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยล่ะนะครับ เทรนด์นี่คือโตมาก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 นะครับเอ่อเพอเพอญี่ปุ่นจะโตที่สุดด้วยซ้ำ Men Skincare นะครับญี่ปุ่นโตสุดเลยต่ำสุดนี่คืออเมริกาอเมริกาผู้ชายยังไม่ค่อยดูแลอะไรเท่าไหร่นะครับญี่ปุ่นนี่หนักเลย นะครับ ไอ้นี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผมเอ่อ เอามาเล่ากันนะครับแต่ว่าในเนื้อหาในนี้มีเยอะนะในเนื้อในนี้มีเนื้อหาอีกเยอะมากนะครับที่ผมไม่ได้พูด cover ไว้แล้วผมให้ทุกคนเอาไป ดาวน์โหลดได้ผมก็จะพูดหลักๆเฉพาะที่ผมวิเคราะห์แล้วก็มองว่ามันตรงกับเมืองไทยนะครับก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าเออจริงๆในเมืองไทยเนี่ย คุณเอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ได้แต่สำหรับผมผมมองว่ามันไม่ได้บอกต้องทำวันนี้นะเทรนด์ของต่างประเทศมันแค่บ่งบอกว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไรทุกวันนี้สิ่งที่คุณทำ product ที่คุณทำยังขายได้นะครับตลาดแบบนี้ยังทำได้ก็ต้องมองว่าจริงๆจะรูปแบบจะทำยังไงบ้างถึงจะ ปรับปรุงปรับเปลี่ยน เพื่อเข้าใกล้ไอ้ความเปลี่ยนแปลงวันข้างหน้าพวกนั้นนะครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเนาะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวก็ไว้เจอกันครั้งหน้าครับเนาะฝากด้วยสวัสดีครับ